ดอกไม้สวยมากเลยจ้า สวยไหมคะ อยู่ที่งานดอกฝ้ายบานมะขามหวานเมืองเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีม่วงสีแดงนะคะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายนะคะ น้องแพนก็ได้มาปิดงานพอดีค่ะ ปิดงานพอดี ปิดงานพอดี ปิดงานก็ พาเด็กมากิน มากินอะไรคะ ลูกชิ้นเหรอคะ พาเด็กมากินลูกชิ้น ป้าน้อยเป็นไงคะป้าน้อยกินอะไรคะงาน
กินน้ำค่ะ
ขาดไม่ได้คือน้ำหวานค่ะเจ๊น้อย ขาดไม่ได้คือน้ำหวานวันนี้ พามาจับรางวัลเดี๋ยวจะพาไปจับรางวัล จะเอา เอ่ออะไรไปดี เอาเครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้า ตู้เย็นทีวีนะคะ มีหมดนะคะ บรรยากาศตกแต่งได้สวยงามมากค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเวทีนะคะ เป็นเวที ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ ร้านอาหาร ฝั่งด้านนู้นก็จะเป็นกาชาดนะคะ กาชาด โอ้ รอลุ้นด้วยค่ะเจ๊น้อย วันนี้ทำการลุ้นนะคะ ดูว่าเราจะได้เงินล้านล้านกันไหม เตรียมลุ้นนะคะ เตรียมลุ้นอ่า อ่าสลากกาชาดนะคะ มีจับรางวัลสลากกาชาด น้องแพนก็ได้ซื้อไว้อยู่พอ ลุ้นจากอ่ารางวัลลอตเตอรี่แล้วเราก็มาลุ้นจาก งานงานกาชาดนะคะ งานกาชาดอ่า เมืองเลยนะคะ จังหวัดเลยนะคะ ดอกฝ้ายบานมะขามหวานเมืองเลย ขาดไม่ได้คือ นี่คือเป็นดอกฝ้ายนะคะ ดอกฝ้าย เขาเรียกว่าต้นฝ้ายนะคะ เรียกว่าต้นฝ้าย เพราะว่าทางทางที่จังหวัดเลยเราก็จะมีต้นฝ้ายกันเยอะ เจ๊น้อยรอ เจ๊น้อยสลากอะไรเจ๊น้อย รอลุ้นอะไร
รอสลากกาชาดค่ะ
รอลุ้นสลากกาชาดไปด้วยกัน
เนี่ยเขารอจับอยู่ค่ะนั่งรอจับ
อ่า หนึ่งศูนย์สองห้าสามแล้วก็หนึ่งศูนย์สี่หนึ่งสองนะคะ รอลุ้นฝั่งด้านนี้นะคะ วันนี้เราลุ้นกันค่ะ เจ็ดเจ็ดศูนย์ รอว่าเราจะได้รางวัลที่รางวัลที่ ที่หนึ่งโอ้โห ขอรถยนต์กันแล้วกันเพราะว่า อ่า <laughs> เพราะว่ารถรถเริ่มพังแล้วค่ะ ขอเป็นรถยนต์กันแล้วกันเนาะ ขอให้ปังๆนะคะ ขอให้ปังๆ ขอให้ปังๆนะคะเจ๊ นี่ปังๆ รอลุ้นกัน <laughs> รอลุ้น รอลุ้นกัน ฝั่งด้านนู้นก็
โอ้ยออกเรื่อยๆครับออกเรื่อยๆรางวัลพิเศษของเราครับพิสูจน์ให้รู้ว่า
บรรยากาศศาลากลางนะคะ
เราพิสูจน์ได้ว่ารางวัลของเราออกเรื่อยๆนะครับออกเรื่อยๆนะครับออกเรื่อยๆกันไม่แต่อย่างใดครับสำหรับรางวัลพิเศษของเราวันหนึ่งพันสี่ร้อยชิ้น
ฝั่งนี้ก็จะเป็นกาชาดนะ
สามีเราก็ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับออกมาใส่ช่างอยู่ในนั้นแล้ว
วันนี้คงจะรอลุ้นกัน
อยู่ในนั้นแล้วพันลมหกสิบปีตกอยู่ในนั้นเรียบร้อยแล้วครับผม
รอ
ออกอีกแล้วพัดลมของเราเบอร์ยี่สิบครับ
ตรงนี้ก็เป็นกาชาดนะ
พัดลมตัวใหญ่มาก
งานกาชาด
เดี๋ยวลองสัมภาษณ์ดูนะคะว่า
พัดลมตัวใหญ่
สองร้อยใช่ไหมคะ สุดยอดมากเลยค่ะพัดลมตัวนี้ไม่ต่ำก้ว่าสองพันบาทนะคะ
โอ สุดยอดมากเลยครับ
มีตู้เย็นพัดลมนะคะตู้เย็นพัดลม
รางวัลพิเศษของเรามาครับ ถ้าท่านคิดว่าไม่สะดวกในการกลับบ้านนะครับพิธีกรรับซื้อครับผม
คนเยอะมากค่ะ
รับซื้อในราคาสองร้อยบาทครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวน้องแพนจะรอเอาแบบ ท้ายๆเนาะเขาว่าท้ายๆนี่ชอบมีรางวัลนะคะ
เอาไหมครับพี่น้องครับเอาไหมครับ โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะรอนะครับ
ของรางวัลเยอะมากค่ะ
รอนะคะรางวัล